วันนี้จะพามาชมการประกอบแว่นตานะครับ วันนี้เป็นแว่นโบลอนนะครับกรอบเต็มแล้วก็เป็นเลนส์ไมคอนตัวควบคุมสายตาสั้นจากโรเลนสต็อกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับมาดูเลย เราต้องเอากรอบแว่นนะครับ มาสแกนกับเครื่องนะครับ เพื่อจะดู ลักษณะทรงของกรอบแว่นนะครับ อันนี้เป็นเครื่องออโต้นะครับ จากเครื่องสแกนกรอบแว่นเสร็จนะครับ มันก็จะได้รูปทรงตามนี้เลยนะครับทีนี้เราก็มาป้อนค่านะครับค่าที่เราจะป้อนก็คือดูวัสดุของเลนส์วัสดุของกรอบนะครับ เป็นเลนส์ชนิดไหนเนาะแล้วก็ เราทำแบบ ลบคมที่ ขอบเลนส์ไหมนะปัดเงาไหมนะครับเนี่ยแล้วก็เรามาเลือกกัน เลนส์ชนิดนี้เนี่ยผมก็จะเลือกเป็นวัสดุ High Index นะครับเป็นวัสดุเหนียวย่อบางนะครับ เป็นลักษณะเลนส์ ซิงเกิลนะครับ แล้วก็กรอบแว่นเป็น metal นะครับ โลหะ แล้วก็ปัดเงาด้วยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็ลบคมด้วยนะครับ แล้วก็กดถัดไป จากนั้น หน้านี้ก็จะใส่ค่า PD นะครับ เป็นค่า center ของตาเรานะครับ ให้ตรงกับ center ของเลนส์ด้วยนะครับ อันนี้ PD จะอยู่ที่ 29 นะครับ ก็เป็น PD เด็กนะครับ จะค่อนข้างแคบหน่อย center ความสูงนะครับ 30 นะครับ ข้างซ้ายก็ 30 แล้วก็ขยายขนาดไปหน่อยสัก 0.2 ครับ แล้วก็เอาเลนมาตั้ง center นะครับ ให้ center เลนตรงกับ center ของ ลูกค้านะครับ มาดูหน้าจอนะครับแล้วก็ตั้งให้มันตรง การประกอบเลนนะครับ เพื่อความง่ายแล้วก็กันความผิดพลาดเนาะเราก็จะให้สีเขียวเนี่ยเป็นข้างขวาแล้วก็สีแดงเนี่ยเป็นข้างซ้ายนะ แล้วก็ ใส่ไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ ไปจุ๊บที่เลนนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ป้องกันความผิดพลาดนะครับ เราก็เอาสติกเกอร์มาติดด้านหลังด้วยนะครับ เพราะเลนบางชนิดเนี่ยมันลื่นนะเราก็ ป้องกันความเสี่ยงในการจะ เลนมันจะคลาดเคลื่อนเวลา เครื่องประกอบ จากนั้นเรากดสตาร์ทได้เลยครับ เครื่องก็จะทำงานนะครับ เครื่องจะสแกนก่อนนะครับ ว่าขนาดของเลนเนี่ยพอไหมความหนาพอไหมนะครับ เปิดให้ดูนะครับ เครื่องก็จะถามเราอีกครั้งหนึ่งว่า สันเลนอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตำแหน่งของสันเลน ถ้าโอเคแล้วเรากด ตาได้เลยนะครับ จากเครื่องเจียเลนออกมานะครับ ก็จะได้ รูปทรงของกรอบแว่นเลยนะครับ ข้างขวานะครับ อันนี้เป็นเลนข้างซ้ายนะครับ ได้แล้วนะครับสองข้าง นี้ก็เอาเลนมาใส่กับกรอบแว่นนะครับ แล้วก็ดูว่า เลนยังใหญ่กว่ากรอบแว่นไหมนะครับถ้ายังใหญ่กว่าเนี่ยเราก็ไปกด retouch กด ฝนให้มันเล็กลงมาอีกนะครับ อย่างตัวนี้ก็พอดีละนะครับ แล้วก็ตั้ง center ด้วยเวลาเราใส่ เข้าไปในกรอบแว่นนะครับ อันนี้ก็พอดี ได้แล้วครับสองข้างนะครับ ตั้ง center ตรงนะครับ ทั้งสองข้างไม่เอียงนะครับ พอเอียงปุ๊บเนี่ยโดยเฉพาะคนที่สายตาเอียงเยอะๆนะครับ ก็จะทำให้เขารู้สึกไม่สบายตา แล้วก็รู้สึกไม่ชัดนะเราต้องใส่ใจรายละเอียดต้องตั้ง องศาตั้งเลนให้ตรงนะ ตรงแล้วเราก็จะเอาไอ้จุกเขียวแดงนี่ออกนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ แว่นตัวนี้นะครับ เป็นแว่นควบคุมสายตาสั้นนะครับ เหมาะสำหรับเด็กอายุ 6 ขวบถึง 14 นะครับ บวกกับกรอบโบลอนไทเทเนียมนะครับ อันนี้เป็นงานประกอบแว่นตานะครับ ที่ทำอยู่หลังร้านนะครับ งานจะสวย งานจะเรียบร้อย ลูกค้าจะใส่สบายตาก็ขึ้นอยู่กับงานประกอบเช่นเดียวกันนะครับ ของเรานะครับจะใช้เครื่องมือนะครับ เทคโนโลยีค่อนข้างสูงนะครับเครื่องฝนเลนในเด็กเป็นเทคโนโลยีมาจากญี่ปุ่นนะครับ ค่อนข้างฝนละเอียดฝนตรง แล้วก็งานออกมาเนี้ยบนะครับ กว่าจะได้แว่นตาสักหนึ่งอันนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ต้องผ่านขั้นตอนหลายขั้นตอนเลยนะครับ ตั้งแต่การตรวจวัดสายตาการ fitting นะครับ การประกอบนะครับ เราใส่ใจทุกรายละเอียดทุกๆขั้นตอนนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้แว่นที่ดีที่สุดนะครับ